สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าพี่แดงแพงรีดนะครับจัดไปเช่นเคยนะครับเจอกันก่อนมีบอลเช่นเคยนะอ่าถือว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดก่อนเกมของทัพปีศาจแดงนะครับที่จะเจเจอกับใช้คำว่าเจ้าป่าในศึกคาราบาวครับเพราะว่าคาราบาวครับเมื่อวานนี้นี่ได้หนึ่งทีมที่จะเข้าชิงไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือนิวคาสเซิลกันเองแม่ใช้คำว่าเต็มคาราเบลนะเมื่อวานนี้เนาะๆสามตัวของเรานี่ก็ไม่พลาดเลยนะใช่ไหมเมื่อวานนี้มีอะไรอ่ะนิวคาสเซิลใช่ไหมแล้วก็มีโคโลนอ่าเช็ดเคลองมาเยินเป็นไงล่ะลองโคโลนสบายตัวไปนะครับแล้วก็ไรซิกนะครับเข้าวินเน้นๆนะครับถือว่าน่าจะจัดไปเต็มนะเทเครดิตซะหน่อย <laughs> ส่วนวันนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามีบอลถ้วยมีคาราบาวครับตามจริงมีโคปาเดเรด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามีโคปาเดเรของตัว อ่าสเปนใช่ไหมแล้วก็มีของ bundesliga นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ของ bundesliga ช่วงท้ายคลิปให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาก่อนไปรับชมนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio หรือว่าชอบการวิเคราะห์เกมก่อนใช้คำว่าวิเคราะห์ก่อนเกมแบบดีๆหรือการรวบรวมข้อมูลประกอบการตัดสินใจอย่าลืมแอดไปอยู่ด้วยกันนะครับกับแอด อีซ้ายเก้าเก้านะจ๊ะจัดไปนะครับไม่ต้องรอช้าเราเอาคู่หลักของเราก่อนเลยครับสมกับชื่อคิดเลยผีแดงแผงฤทธิ์นะครับในศึกคาราบาวครับเองเนี่ยต้องใช้คำว่าทีมแรกที่เข้าไปคือเมื่อคืนนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเองนี่เปิดบ้านเจอกับทัพนิวคาสเซิลนะซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเองนัดก่อนหน้านี้พวกเขาชนะทางแมนซิตี้มาหลายๆคนก็บอกอ๋อเฮ้ยเซามาแน่นอนนะครับสุดท้ายโดนนิวคาสเซิลนะครับใช้คำว่ามาน้ำมาลายนะมาน้ำของเรานี่หยุดซ่าของทางเซาท์แฮมป์ตันนักบุญจบข่าวนะครับสุดท้ายกลายเป็นทางนิวคาสเซิลนะครับจบเกมชนะนิวคาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ หนึ่งศูนย์ เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศเหลืออีกหนึ่งทีมที่จะเข้าชิงชนะเลิศเตะในค่ำคืนนี้ตีสามมีบรรยายสดด้วยนะวันนี้เรามีบรรยายสดด้วยนะครับก็คือเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest เปิดบ้านรับการมาเยือนจากปีศาจแดง manchesterunited นะครับซึ่งสถานการณ์ทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าถ้าเอาอันดับในตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้ manchesterunited เองอยู่อันดับสี่นะครับเตะยี่สิบนัดมีสามสิบเก้าคะแนนเท่ากับทางนิวคาสเซิลห่างจากแมนซิตี้หกห่างจากทางอาร์เซนอลเนี่ยถึงสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ถ้าเทียบจากคะแนนจริงๆก็ยังถือว่ามีโอกาสนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วต้องยอมรับว่าแมนยูยังเหนื่อยนะครับถ้าจะถึงขั้นลุ้นแชมป์ดีที่สุดอาจจะเป็นแค่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นเองนะส่วนของทางเจ้าบ้านครับ Nottingham Forest ตอนนี้เตะยี่สิบนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนไม่น่าเชื่อนะว่าในช่วงหลังเจ้าป่ากลับมาได้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยสิบสามนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลฟอเรสต์จมท้ายตารางมาตลอดนะสุดท้ายเร่งเครื่องเจ้าป่าเองนี่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีคือการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับสามารถขยับตัวเองแซงทั้งเอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันเอยวูฟแฮมป์ตันเวสต์แฮมลีดสุดท้ายตัวเองขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามอยู่กลางตารางแบบหน้าตาเฉยเลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าต้นฤดูกาลหลายๆคนพูดเลยนะว่าฟอเรสต์ไม่น่ารอดนะเออฟอเรสต์ไม่น่ารอดสุดท้ายตอนนี้อยู่อันดับสิบสามแต่ก็ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับแล้ว Nottingham Forest เองสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการเขาเรียกว่า อ่าใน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 การชิงของตัวคาราบาวครับได้ด้วยต้องเจอกับ manchesterunited นะครับซึ่งสองทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลใช่ไหมนะสองทีมสองทีมนี้เนี่ยเองเนี่ยเคยเจอกันเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นทาง manchesterunited นะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ตอนนั้นเล่นกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่วันนี้เนี่ยมาเยือนที่ฟอเรสต์ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เจ้าบ้านฟอเรสต์เองสามนัดต้องใช้คำว่าสามนัดล่าสุดเนี่ยฟอเรสต์เองถือว่าไม่ขี้เหร่นะนัดล่าสุดเนี่ยเสมอบอร์นมัธก็จริงแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาสามารถชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้การเข้ารอบคาราบาวครับนี่คือเฉือนชนะวูฟแฮมตันนะครับเสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง แล้วสุดท้ายชนะจุดโทษเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ส่วนยูไนเต็ดเองสามนัดหลังสุดก็ถือว่ากลางๆท่านนับตั้งแต่นัดที่ชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง แบบเซอร์ไพรส์นี่หลายๆคนบอกเอ้ยเด็กผีกำลังมาสุดท้ายไปเสมอคริสตัลพาเลซกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ล่าสุดโดนปืนใหญ่อาร์เซนอลถลุงซะไส้แตกกันเลยทีเดียวนะครับการเข้ารอบรองชนะเลิศของแมนยูเนี่ยคือก็ไม่ใช่งานยากครับบอลถ้วยแมนยูปีนี้ถือว่าจับฉลากค่อนข้างดีนะทั้งตัวคาราบาวครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับเลยคาราบาวนี่ตอนรอบรองอ่ารอบรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเจอชาลตันแอตแลนติกอ่าส่วนของตัว เอฟ เอ เนี่ยเจอเรดดิ้งถือว่าปีนี้ทัพผีแดงนี่ถือว่าดวงดีดวงดีนะครับจับฉลากนี่มีชัยไปกว่าครึ่งสุดท้ายชนะชาลตันมาได้และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งการเจอกันของสองทีมต้องยอมรับว่าถ้าเอาจากเรื่องความพร้อมเลยเนี่ย manchesterunited เองเนี่ยมีความพร้อมมากกว่าในหลายๆด้านเหตุผลหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่านัดที่เจออาร์เซนอลเองเนี่ยแมนยูเองเนี่ยขาดตัวนักเตะสำคัญอย่างตัวคาเซมิโร่ไปนะครับเพราะว่าติดโทษแบนใบเหลืองห้าใบสุดท้ายโดนแบนและนัดนัดเห็นได้ชัดเลยครับว่าการขาดคาเซมิโร่เองนี่เหมือนขาดใจนะใช้คำว่าเหมือนขาดใจนะครับแต่นัดที่เจอกับฟอเรสต์ในรอบรองเนี่ยคือแมนยูตอนเนี้ยมันสำคัญละ คือต้องมีถ้วยละเพราะว่าพรีเมียร์เองเนี่ยก็ลุ้นเหนื่อยนะพรีเมียร์เนี่ยลุ้นเหนื่อยแน่นอนครับด้วยศักยภาพของนักเตะที่มีหรือแม้กระทั่ง รูปเกมโดยรวมเนี่ยพรีเมียร์เนี่ยลุ้นเหนื่อยแน่นอนสุดท้ายแมนยูต้องมาลุ้นถ้วยไม่ เอฟ เอ ครับก็คาราบาวครับและถามว่ายูอาร์ยูโรป้าแมนยูมีลุ้นเปล่ามีลุ้นแต่เจอบาร์เซโลนาเข้าใจความหมายไหมสุดท้ายเนี่ยทีมระดับแมนยูนิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่งพวกแบบสเปอร์อาอาพวกที่อยู่กลางๆเนี่ยการมีถ้วยในฤดูกาลนี้ถือว่าสำคัญนะมันเป็นการต่ออายุของทางโค้ชได้ด้วยนะครับซึ่งแมนยูผมว่าคาราบาวครับยังไงก็ต้องเอานะแล้วจะได้คาเซมิโร่ตัวหลักๆที่ที่ลงมานี่อาจจะมีการพักพวกอีลิกเซนได้พักบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่มีอายุหน่อยเนี่ยตัวอาเซนเตอร์เนี่ยอาจจะมีการพักวารานเพราะวารานกำศึกมานานอาจจะเป็นทางแฮร์รี่แม็กควายลงมายืนคู่กับริซันโดมาติเนสหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูรายชื่อนะครับส่วนของทาง Nottingham Forest Full Team Nottingham Forest จัดชุดใหญ่ทุกถ้วยอยู่แล้วนะครับเบอร์นันจอห์นสันเอ่ยมอร์แกนกิฟไวท์เจสซี่ลินการ์ดไอตัวไตโบอีโววีคือครบหมดนะครับถือว่าการเจอกันสองทีมนี้สนุกแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทัพปีศาจแดงค่อนข้างดูดีกว่าเพราะว่า Nottingham Forest โดยปกติ Forest เองเขาจะใช้เป็นระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นั่นหมายความว่าเขาห้อยแค่คู่หน้าแล้วสวนแบบจัดๆเลยส่วน manchesterunited เนี่ย สี่ สาม สอง หนึ่ง คนละตัวเลยระบบการเล่นของทาง manchesterunited เน้นการเซตบอลที่แดนกลางการเข้าทำจากริมเส้นต้องดูเลยนะครับว่านัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่ถ้าโวสวอลฮอตนะครับหน้าเป้าตัวใหม่ของ manchesterunited ได้ลงเนี่ยน่าจะมีโอกาสทำสกอร์ได้หรือสร้างความกดดันให้กับ Nottingham Forest ได้ค่อนข้างเยอะด้วยสไตล์การเล่น Forest ไม่ใช่ทีมไม่ใช่ทีมที่พยายามเซตบอลสู้ฝั่งตรงข้ามโดยธรรมชาติอยู่แล้วพวกเขาตั้งรับแล้วรอสวนกลับแบบเต็มคาราเบลอยู่แล้วส่วนแมนยูเซตบอลเรื่อยๆโยนบอลเข้าใส่เนี่ยแหละครับถือว่าต้องดูว่าโวสวองฮอตความใหญ่ของเขาหรือความเป็นหน้าเป้าของเขาเนี่ยจะสามารถยิงได้หรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยสองสามนัดละยังยิงไม่ได้นะครับแต่ก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะถือว่าต้องดูเลยนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าจะให้สมศักดิ์ศรีถ้าจะให้เป็นถ้วยที่สนุก manchesterunited ต้องเข้าชิงสถานเดียวนะครับฟอร์มการเล่นดีกว่าอันดับตารางคะแนนดีกว่าความพร้อมของนักเตะมากกว่าขาดแค่เวลาพักน้อยกว่าเท่านั้นเองที่เหลือ manchesterunited ดีกว่า Nottingham Forest อย่างเห็นได้ชัดฟันธงยังไงแมนยูก็เข้าวินนะครับเตรียมได้เลยครับรอบชิงชนะเลิศนิวคาสเซิลเจอแมนยูกับคาราบาวครับแน่นอนแน่แน่ จัดไปคู่แรกพูดได้คำเดียวโอ้โหเอาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะ ไม่มั่นใจชั่วโมงนี้ก็ไม่รู้จะมั่นใจตอนไหนแล้วนะคราวนี้เราข้ามของตัวคาราบาวครับคาราบาวครับข้ามไปเนี่ยมันจะมีของตัวเยอรมนีอ่าเราไปอยู่กับเยอรมนีดีกว่าเพราะว่าเยอรมนีเองเนี่ย bundesliga เนี่ยเริ่มกลับมาเตะแบบเต็มที่เลยนะครับใช้คำว่าสัปดาห์หนึ่ง สามแมตช์เหมือนอย่างกับอังกฤษเลยนะเพราะว่าพักหนีหนาวไปนะครับเมื่อวานนี้เองนี่ไรซิกใช่ไหมไรซิกเองชนะนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองนี่สะดุดด้วยนะสุดท้ายและอย่างที่บอกครับสุดท้ายของทางเยอรมนีนี่สนุกแน่นอนในค่ำคืนนี้มาเยอรมนีเนี่ยมีอยู่ห้าคู่นะครับไมเจอดอร์ทมุนด์เอาส์บวกเจอกลัดบัตเลเวอร์คูเซนเจอโบคุมครับ ไฟบวกเจอแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เบอร์นินเจอกับ วันเดอร์เบเมนเบเมนเจอกับยูเนียนเบอร์ลินเอาตั้งแต่คู่แรกเลยครับดอร์ทมุนด์กับไมดอร์ทมุนด์กับไมเนี่ยสถานการณ์ต้องยอมรับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดีกว่าไมเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดหลังจากหนีหนาวกลับมาเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะได้ก็จริงแต่ก็หืดขึ้นคอนะใช้คำว่าแต่ก็หืดขึ้นคอนะครับส่วนของทางไมเองเนี่ยปีนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ในลีกเองอยู่โซนเกาะท้ายตารางนะครับแล้วฟอร์มการเล่นของไมค์ก็ไม่ดีเอาซะเลยนะในหลายๆนัดเองไมค์ถือว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างไม่ไม่คงเส้นคงวาแล้วต้องมาเจอทีมที่พยายามขยับตัวเองเข้าสู่พื้นที่ยุโรปอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ชนะมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเช็คกำแพงออกมาดอร์ทมุนด์อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนห้าสิบเซนอยู่กับดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับคู่นี้ดอร์ทมุนด์น่าจะดูดีกว่าไมค์อย่างเห็นได้ชัดดอร์ทมุนด์เองยังขึ้นชื่อว่าเป็นทีมใหญ่นะอยู่กับดอร์ทมุนด์ลุ้นมันกว่าต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะส่วนอีกคู่ถัดมาครับที่น่าสนใจเบเมนเจอยูเนียนเบอร์ลินนะเบเมนเจอยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยต้องยอมรับว่าคือการเปิดตัวหลังหนาวมานี่ยูเนียนเบอร์ลินเฉยๆกลางๆแต่เบเมนนี่หัวทิ่มเลย <laughs> เบเมนนัดที่ผ่านมานี่โดนถลุงเละเทะเลยนะครับโดนไปหลายเม็ดเลยนะ หกเจ็ด เม็ดเลยนะวันเดอร์เบเมนคือไม่ไหวเลยครับดูสภาพทีมของวันเดอร์เบเมนเองแล้วค่อนข้างแย่นะครับฟอร์มการเล่นต่างๆของเบเมนก็ไม่ดีเท่าไหร่แล้วต้องเจอทีมคล้ายๆดอร์ทมุนด์เลยครับคือทีมที่พยายามเอาตัวเองเข้าสู่พื้นที่ยูทางทางยุโรปอย่างยูเนียนเบอร์ลินแล้วเช็คล่าสุดเนี่ยกำแพงรู้สึกจะเหม่อด้วยนะกำแพงไม่มีคู่นี้กำแพงไม่มีนะครับถ้าเจอกันเหม่อเหม่อกลางทางยังไงยูเนียนเบอร์ลินก็ยังแจ่มใสนะยูเนียนเบอร์ลินเป็นทีมที่ที่อีกทีมหนึ่งของทางตัว bundesliga เยอรมันที่เล่นเกมเยือนดีมากๆนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับคู่นี้ยังอยู่กับทีมเยือนอย่างยูเนียนเบอร์ลินอยู่นะเป็นไงส่วนอีกคู่ถัดมาถ้า จะให้เลือกเอาตัวหนักเลยไหมไฟบวกกับแฟรงก์เฟิร์ตนะไฟบวกกับแฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าไฟบวกเนี่ยเขาอยู่อันดับห้านะส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอยู่อันดับสามซึ่งต้องยอมรับว่าไฟบวกเองเนี่ยด้วยสถานการณ์ของพวกเขาหลังจากกลับมาจากช่วงฟุตบอลโลกหรือดังนี้หนาวมาเนี่ยเกมเองเนี่ยเหมือนพยายามยังจูนกันไม่ติดแต่สิ่งหนึ่งที่ไฟบวกมีคือหนึ่งคือการเล่นในบ้านไฟบวกเล่นในบ้านดีมาก แล้วเจอแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคือทีมเขี้ยวเลยแฟรงก์เฟิร์ตไม่ต้องคิดอะไรมากครับแฟรงก์เฟิร์ตให้นึกถึงอัตาลันตา ต่อให้พวกเขาเขาเรียกว่าอะไรต่อให้พวกเขาไม่ชนะเขาก็แพ้ยากอ่าอย่างนี้เลยครับแฟรงก์เฟิร์ตเอ้ยปีถูกแล้วแฟรงก์เฟิร์ตนะ <laughs> แฟรงก์เฟิร์ตปีนี้เนี่ยเป็นอย่างกับแอตาลันตาเลยครับต่อให้เขาไม่ชนะเขาก็แพ้ยากแล้วการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตกับไฟบวกไฟบวกเป็นคนตั้งกำแพงด้วยคู่นี้ยังมองว่าอยู่กับทีมเยือนสนุกกว่าเอ้ากลายเป็นไปไปไปมามาอยู่ทีมเยือนหมดเลยเฮ้ยนะแมนยูก็เยือนดอร์ทมุนด์ก็เยือนยูเนียนเบอร์ลินก็เยือนแฟรงก์เฟิร์ตก็เยือนเอาแล้วถูกใจทีมเยือนซะแล้วแต่ก็มันน่าจริงๆอ่ะแฟรงก์เฟิร์ตคือไฟบวกเพิ่งแพ้มาแล้วไฟบวกเองนี่ไปตั้งกำแพงเพราะว่าเป็นเจ้าบ้านฟอร์มการเล่นเจอกันก่อนหน้านี้ดูดีกว่าแต่ แฟรงก์เฟิร์ตเองไม่ใช่ที่ทีมที่แพ้ง่ายๆต้องใช้คำว่าอย่างนี้แฟรงก์เฟิร์ตปกติแพ้ยากมากเขี้ยวเป็นทีมที่เล่นบอลระบบได้ค่อนข้างดี feel เดียวอตาแลนตาเลยครับถือว่าจัดเยือนยาวๆไปเลยส่วนอีกครึ่งหนึ่งหลายๆคนบอกถามพี่แล้วไอตัวโคบาเดเลโคบาเดเลมีบาซ่าบาซ่าเจอโซซิดัดแล้วก็โอซาซูน่าเจอกับเซบียาโอซาซูน่ากับเซบียาเนี่ยรักใครชอบใครเลือกเลยครับปีนี้ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะฟอร์มไม่ดีทั้งคู่แต่ถ้าจะเอาชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาโอซาซูน่าดูดีกว่าโอซาซูน่าดูดีกว่าถ้ากำแพงไม่สูงมากอยู่กับเจ้าบ้านโอซาซูน่ายังพอไว้ใจได้เซบียาปีนี้แย่ครับเซบียาปีนี้แย่ต้องใช้คำว่าในลีกนี่เหนื่อยเลยนะอยู่โซนท้ายตกท้ายตารางเลยแหละส่วนโอซาซูน่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีและเล่นได้บ้านค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับถ้ากำแพงไม่สูงอาจจะสักห้าสิบเซนอย่างเงี้ยอยู่กับเจ้าบ้านโอซาซูน่ายังรู้สึกสบายใจกว่าส่วนอีกคู่หนึ่งคือบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลโซซิดัด ใกล้เคียงใช้คำว่าด้วยถ้าเอาอันดับในลีกเนี่ยบาร์ซ่าอันดับหนึ่งโซซิดัดอยู่อันดับสามนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่โซซิดัดจะสู้สู้ได้เหรอชื่อชั้นแต่เรียวโซซิดัดปีนี้เขาคือผู้เขาเรียกว่าอีกหนึ่งคนที่ลุ้นแชมป์นะครับปีนี้ดีจริงๆโซซิดัดถ้าจำกันได้เคยตบแมนยูในยูโรปาด้วยนะครับแต่การเจอบาร์เซโลนาเนี่ยทางบาร์เซโลนาเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าบอลถ้วยพวกเขาสำคัญเหตุผลเพราะว่าอะไรล่ะง่ายๆเลยเขาไปตกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไงพอไปตกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องไปเล่นยูโรป้าเนี่ยเงินมันหายไปเยอะการได้แชมป์บอลถ้วยมันช่วยพยุงได้แล้วหลายๆนัดที่เล่นบอลถ้วยสังเกตเลยครับว่าบาร์เซโลนาจัดชุดใหญ่ตลอดนัดนี้เล่นในคัมป์นูกำแพงห้าสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซนหรือเมตรหนึ่งอยู่กับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาสบายใจกว่า เป็นไงถือว่าส่วนส่วนสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับเอาแบบไม่ต้องกระซันซิดอะไรเลยถ้าเป็นของโคปาเดเรนี่บาซ่ากับโอซาซูน่าเจ้าบ้านทั้งคู่ครับกำแพงไม่สูงดูดีกว่ามีโอกาสทะลุได้ค่อนข้างสูงนะครับส่วนของทางคาราบาวเจ้าอาแมนยูยังไงเงื่อนไขพวกเขาต้องเข้าสถานเดียวเพราะคนฟันธงชอบแมนยู <laughs> แค่นั้นเลยนะครับส่วนของทางเยอรมนีอยู่ฝ่ายรองหมดเลยของทางเยอรมนีอยู่กับทางทีมเยือนหมดเลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยูเนียนเบอร์ลินหรือแม้กระทั่งไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับถือว่าด้วยกำแพงแล้วเนี่ยเจ้าบ้านเองเป็นทีมที่อยู่ในช่วงที่เป็นขาลงเกือบทั้งนั้นนะครับถือว่าเยอรมนีนี่น่าจะอยู่ฝั่งที่เป็นทีมเยือนดีกว่านะครับโอเค วันนี้น่าจะไม่มีอะไรวันนี้เดี๋ยวมีบรรยายสดอ่าตามจริงดอร์ทมุนด์มีถ่าย พี พี ที วี ด้วยไม่แน่ผมอาจจะเข้ารายการเร็วเลยนะนั่งดูดอร์ทมุนด์ไปด้วยแล้วก็ค่อยยาวเพราะดอร์ทมุนด์เตะเที่ยงคืนครึ่งนะส่วน manchesterunited กับฟอเรสต์เนี่ยบรรยายสดอยู่แล้วนะครับอ่าตีสามนะวันนี้สอดแจ้งกันอีกแล้ว <laughs> โอเคตามนั้นนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเหมือนเดิมแต่ไงเดี๋ยวเจอกันในช่วงบรรยายสดนะครับมันมาอันเดอร์สูไปแล้วครับสวัสดีครับผม อืมไม่ต้องนอนเลยเนาะจัดดอทมุนก่อนเลย พี พี ที วี ถ่ายครับดอทมุนเจอกับตัวใหม่นะ พี พี ที วี พี พี ที วี เริ่มได้ลิขสิทธิ์กลับมาถ่ายละบายบายบาย